สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้พามาเบิงทงเบิงทา พามาเบิงสวนครับ ผมปลูก ต้นโกโก้ไว้ครับ นี่ก็ได้ เกือบเดือนแล้วล่ะครับ ต้นโกโก้มาปลูกไว้ กำลังแตกยอดครับ มาปลูกไว้ในสวนปาล์ม ต้นใต้ก็มีครับ แต่ว่าก็ บ่หลายดอก ก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ผักหนอก รู้จักผักหนอกกันบ่น้อครับ ผักหนอกถืกฝนครับกำลังงามเลย กินกับป่น กบป่นเขียดเนี่ยโอ้คักขนาด ในลาบงัวก็คักขนาด แต่ว่าซุมื้อนี้คือว่าล่ะ โรคภัยงัวมันหลาย บ่กล้ากินฮอด ลาบฮอดก้อยครับซุมื้อนี้ แต่ว่า ผักหนอกงามอีหลีครับ มื้อนั้นก็ เก็บไปป่นล่ะ ไปหาปลาบ่ได้ครับไปหว่านปลาไป หาบ่ได้ เลยได้ซื้อปลาทู ครับก็ แซ่บอยู่ ปัญหาอุปสรรคของการปลูกโกโก้อันหนึ่งก็คือ อ่า ใบสอดจั่งซี้ครับ แมงจีนูน อ่าเป็นแมงจีนูนโมน ยามกลางคืนมาไต่ ก็สิเห็นแมงจีนูนเจาะใบอยู่ครับ แต่ก็บ่ค่อยมีปัญหาหลายดอก ผมปลูกไว้นี่อยู่ ร้อยแปดสิบต้น ร้อยแปดสิบแปดต้นครับ ต้นโกโก้ ก็มีต้นที่ถูกกัดอยู่ สามสี่ต้นครับบ่หลาย อ่าก็ต้น ที่ โลนใบเลยคือสิตายนี่ก็ มีเกือบสิบครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ละผมว่าแต่มันสิตาย แต่อันต้นที่ตายแห้งเลยก็มีอยู่สองต้น ครับ กำลังแตกยอดใหม่งาม ซื้อมาต้นละแปดบาทครับ กำลังแตกยอด ก็ปลูกยังบ่ทันได้พอเดือนครับ ซื้อมาต้นละแปดบาทรวมค่าขนส่งก็ ซื้อมาสองร้อยต้นก็รวมค่าขนส่งก็อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย ผมก็ว่า คือสิคุ้มอยู่แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ เห็นเขาขายต้นละสี่ห้าบาทเขาก็ขายอยู่ครับ ถ้าพี่น้องสนใจปลูกก็ลองไปปลูกเบิ่งครับ ผมก็ ลองปลูกเบิ่งใน สวนนี่ร้อยแปดสิบแปดต้น ก็เอาไปปลูกใส่ป่าหมากแหน่หกเจ็ดต้น ที่เหลือผมปลูกใส่ที่โล่งไว้เลยครับ อ่าที่โล่งไว้เลยก็บ่ฮู้ว่า จั่งใดดอกแต่ว่ามันเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้งแหน่แล้วครับปลูกพร้อมๆกันแต่ว่า สงสัยมันก็สิคือเขาว่าล่ะเป็นหมากไม้อยู่ในร่ม แล้วก็ ถ้าเบิ่งว่าผมปลูกแล้วมัน อยู่ในสวนปาล์มผมมันเป็นสวน อันนั้น ถ้าเบิ่งเด้อครับนี่ มันเป็นสวนที่เป็นเป็นทุ่งนานะครับมันบ่เป็นไร่ ผมปลูกใส่ ปลูกปาล์มใส่ทุ่งนาบัดนี้ที่ดินมันก็สิต่ำแหน่ถ้ามีน้ำน้ำก็สิขัง อันนี้ก็ฝนตกมาได้สองมื้อละ ส่วนที่อยู่สูงก็สิ บ่เป็นหยังผมก็เลย อยากลองเบิ่งซื่อๆดอกครับว่า ถ้าปลูกแล้วน้ำมาท่วมมันสิตายบ่ แล้วถ้าน้ำท่วมขังนี่มันสิขังระยะเวลาโดนส่ำใด มันสิตาย ถ้ามันคือมันตายผมก็สิบ่ปลูกแต่ถามว่า มันบ่ตาย ผมสิปลูกเพิ่มเพราะว่า สวนปาล์มผมมันมีอยู่สิบเอ็ดไร่ครับต้นนี้ก็ปลูกยังบ่ทันได้พอครึ่ง ผมว่าถ้ามันสู้น้ำได้ผมก็สิปลูกเพิ่มผม ซื้อ เม็ดงอกมันมา กาไว้อยู่ สามร้อยกว่าเม็ดครับ เขาให้มา ห้าร้อยห้าสิบบาทก็ได้ สามร้อยหกสิบในครับ ผมก็เพาะไว้ได้เดือนหนึ่งล่ะ ก็ยาวเติบแล้วครับ กะว่า น้ำลดเกี่ยวข้าวแล้ว ก็สิปลูกถ้าแม่นว่า มันปลูกได้ดีใน ในที่ ที่ว่าแช่น้ำแล้วมันทนได้นะครับมันบ่ตาย ผมก็สิปลูกเลย แต่ถ้าแม่นว่ามัน ทนบ่ได้ในส่วนที่ผม กาไว้ผมก็สิไปปลูกใส่โพนแหน่ก็สิ ขายให้เขาแหน่ผมก็สิบ่ปลูกนะครับแต่ว่าซุมื้อนี้ ในส่วนที่มันซุ่มๆนี่ผมก็ว่า ได้ผลดีอยู่ครับ แตกยอดใหม่ซุต้นเลย แสดงว่ารากเดินได้ดี ครับ ก็เห็นผล แต่ว่าต้นตายก็มีอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งต้นตาย ลักษณะของมัน ครับ มันก็สิเป็น ตายแห้งไปเลยครับ ก็สิมี โลนใบแล้วก็แห้ง แบบนี้มันแห้งไปเลย ครับ แต่ถ้าแม่นว่า บางต้นที่มันอยู่ได้มันโลนใบซื่อๆครับ โลนใบซื่อๆบัดนี้มันก็สิแตกแหนงออกมาในต้นมัน แตกหลายส่วนเลยล่ะ ครับนี่ก็ บ่แม่นแค่แตกใบนะครับ ถอดยอดขึ้นใหม่ งามดีครับ ผมว่า ถ้าแม่นว่ามันบ่ตายนี่ คือสิคืออยู่ครับ คือสิได้ผลดี เพราะว่า แมงมันบ่หลายคือ อันนั้น ปลูกหมากไม้แนวอื่น ปลูกลำไย ปลูกอันนั้น แมงจอหลายคักเลยครับ อยู่เรือน นี่มันถืกฝนถืกอันนี้ ยอดออกมานี่อวบคักเลยครับ นี่จากต้นทางล่างน้อยๆพอออกมาใหม่อวบขึ้น เดี๋ยวก็ใหญ่ครับ ถือว่าผมว่าถ้าเป็นจั่งซี้ก็ถ้ามันบ่ตายนั่นก็ถือว่าได้ดีเติบอยู่ครับ ผมสิปลูกให้เต็มสวนเลยครับ แล้วก็อาจสิขยายต่อออกไปข้างๆสวนแหน่ กะว่ามันได้แสงรำไรนะครับ มันบ่ได้ถูกแดดโดยตรงคือหม้องผมปลูกไว้โล่งๆที่ผมว่าใบมันเริ่มแห้มนะครับ กำลังงามครับก็พาพี่น้องเบิ่งสวนส่ำนี้ครับก็ทดลองปลูกดอกครับ ผมยังบ่ทันได้รู้อิหยังเลยว่าสิว่าแบบใดดีบ่ดี แนะนำผู้ใดยังบ่ทันได้ ก็ผู้ใดเคยปลูกแล้วมีข้อแนะนำจั่งใดก็ อ่า ส่งข้อความมาคอมเมนต์ไว้แนะนำแนวทางการบำรุงรักษาดูแลให้กันนำเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมติดตามครับ สวัสดีครับ